ไปกันที่ภาคอีสานกันค่ะท่านผู้ชมคะในภาคอีสานนะคะจังหวัดขอนแก่นมีการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดเลยค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาจึงเลือกที่ขอนแก่นนี่แหละค่ะเปิด พี อี เอ Volta Hub แห่งแรกของประเทศไทยนะคะที่สามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าพร้อมกันได้ถึง สิบ คันค่ะรองรับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคลและยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะขนาดใหญ่เลยค่ะ
สาม สอง หนึ่ง
คุณสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานเปิด พี อี เอ Volta Hub สถานีไฟฟ้าขอนแก่นโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารพนักงานร่วมพิธีณพื้นที่สถานีไฟฟ้าขอนแก่น หก ถนนประชาสโมสร อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมุ่งเน้นการส่งเสริมและสนับสนุนการประหยัดพลังงานลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนและขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำสำหรับที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นเมืองขนาดใหญ่และมีสถิติการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าสูงสุดในภาคอีสาน พี อี เอ จึงได้เตรียมความพร้อมด้านพลังงานเพื่อตอบสนองผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นโดยเปิดสถานีบริการอัดประจุไฟฟ้า พี อี เอ Volta Hub แห่งแรกของประเทศไทยซึ่งสถานีดังกล่าวนะคะติดตั้งเครื่องอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าประเภท ดี ซี Super Fast Charge และ ดี ซี Fast Charge ที่มีกำลังการชาร์จสูงสุดจำนวน ห้า เครื่อง สิบ หัวชาร์จ Fast Charge หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ สี่ เครื่อง แปด หัวชาร์จ และ Super Fast Charge สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ หนึ่ง เครื่อง สอง หัวชาร์จ สามารถชาร์จพร้อมกันได้ถึง สิบ คัน กำลังไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ กิโลวัตต์ รองรับการอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคล และยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ นอกจากนี้ยังได้ออกแบบรองรับการติดตั้งเครื่องอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ จำนวน สี่ เครื่อง แปด หัวจ่าย สำหรับการให้บริการในอนาคตด้วยค่ะ
ที่เลือกจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเพราะขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองที่มีกลุ่มผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมากที่สุดในพื้นที่ของทุกจังหวัดของภาคอีสาน เสียงตอบรับจากชาวจังหวัดขอนแก่นผ่านทางสภาอุตสาหกรรมหรือหอการค้าเองเนี่ยก็บอกว่ามาลงที่นี่จะเหมาะสมที่สุดเป็นทางผ่านที่วิ่งสู่ทางภาคอีสานได้เลือกจังหวัดขอนแก่นในการตั้ง พี เอ Volta Hub แห่งนี้ซึ่งเป็นที่แรกของเมืองไทย ขนาดของสถานี ประจุที่ใช้จะเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในเมืองไทย ในปัจจุบันเป็น ดี ซี ขนาด สามร้อยหกสิบ และสามารถเพิ่มโมดูลได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ตัวเครื่องนี้สามารถชาร์จได้กับ สอง ยานยนต์ไฟฟ้านะ สองหัวนะฮะ อีก สี่ เครื่องเป็นขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็สามารถขยายได้ถึง สามร้อยยี่สิบ แล้วก็มีตัวของสำรองไว้ให้ถ้าในอนาคตมีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเยอะมากขึ้น เราก็สามารถติดตั้งตัว อี วี Charger เพิ่มที่จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ได้ครับ อำนวยความสะดวกเหมือนกับปั๊มปกติ First come first serve นะฮะ ใครมาก่อนได้ชาร์จก่อนนะฮะ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ในการเข้ามาพื้นที่แห่งนี้ครับ มีกล้องวงจร ซี ซี ที วี ติดบริเวณรอบๆนี้ แล้วก็ระหว่างการชาร์จ ระหว่างห่วงเรื่องอัคคีภัยอะไรต่างๆ ก็มีทั้งทั้งเครื่องดับเพลิง ทั้งผ้าคลุมในการดับเพลิงต่างๆ ไว้รองรับนะครับ มั่นใจเลยครับว่าชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าของท่านเนี่ยที่ พี เอ VOLTA Hub ขอนแก่นเนี่ยนะครับ ถ้ามาอีสานเนี่ยเชิญเชิญแวะได้ผ่านเลยนะฮะ โหลดเลยนะครับ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า พี เอ VOLTA ครับ ท่านจะมองเห็นฮับแห่งนี้ หัวไหนว่างแวะเข้ามาได้แถบจากถนนใหญ่นิดเดียวเท่านั้นเองครับ มีความสะดวกสบาย ในแผนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยจะทำทุกภาคนะฮะ ภาคอีสานก็คือเลือกที่ขอนแก่น ภาคเหนือเนี่ยรู้สึกจะเลือกที่จังหวัดนครสวรรค์ ภาคใต้จะเลือกอยู่ที่หัวหิน แล้วก็ภาคกลางก็จะเลือกที่จังหวัดนครปฐมครับ
นอกจากนี้ภายในสถานีมีลานจอดเพิ่มเติมพร้อมโครงหลังคาสำหรับบริการจำนวน สิบหก ช่องจอด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการ ทางห้องรับรอง ห้องสุขาร้านค้า ซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ